เอาภาคสองครับจบแบบไหนครับใหญ่ๆครับ แดงจากฝั่งบุรีรัมย์ครับส่วนน้ำเงินนี่ อุบล เพชรอีสาน กับเพชรเกียรติพัฒนพันธ์เดิม
ถือว่าต้นเกมยกที่หนึ่งครับแฟนๆครับ โอ้ย ซ้ายกับขวาครับขวากับซ้าย แข้งขวาครับเนตรพยัคฆ์ ถีบซ้าย โอ้ยจบยกที่หนึ่งครับแฟน ยกที่สองครับ โอ้ดูว่าใครพลาดก่อนกันครับแฟนๆครับ ขวาขวานี่มุมแดงครับซ้ายนี่มุมน้ำเงิน อย่ากระพริบตาครับ แฟนๆครับ เมื่อเช้านี่ เพชรอีสานนี่ลดไม่ลงครับให้กินมัดจำแล้วก็ น้ำจิ้มนิดหน่อย มาดูจริงที่สองหมื่นครับแฟนๆครับ
เจ้านี่ชื่อว่าเจ้าหวายครับส่วนเจ้าหวยอีกตัวหนึ่งครับนั่งอยู่ข้างบนแกนคู่ต่อไปครับ นี่ตัวน้องตัวพี่อยู่บนแกนอีกคู่หนึ่งสามรองครับ ให้ดูของใหญ่ๆนะครับสองคู่ที่ต่อกันนะครับ
นักมวยก็ใหญ่กรรมการก็ใหญ่อันนี้ สามหนุ่มบนเวทีครับ ดูว่าขวากับซ้ายมาดูว่าใครจะพลาดครับไปอุ้ย อ่า ประเภท โลกหัวใจนี่ น้ำเงินครับเพชรอีสาน จากอุบลราชธานี แดงนี่จากกระสังครับบุรีรัมย์ โอ้ยขวาครับ ขวาแดงนี่ซ้ายน้ำเงินครับต่อยซ้ายไปสักเพชรหรือว่าเพชรอีสานครับเอาขวาครับมา โอ้ จบยกที่สองครับครับหน้าทีมงานของ ช่างแอ๋วบุรีรัมย์ เดี๋ยวสักครู่เด้อให้พี่ก่อน อ่ะ ลูกสงกันลูกสงด้วย เข็มฉีดยาแดงที่สองพันบาทครับของช่างแอ๋วบุรีรัมย์ครับซ้ายเพชรอีสาน อุ้ยแข้งขวาแข้งขวา สามพันบาทครับเอา โอ้ ยกสามตัวนี้ scoreboard ฝั่งนี้ครับ scoreboard ซ้ายมือนะ
โอ้ดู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 สายมือ
ยกสามยกสาม ไอ้ตัวนี้เป็นคู่ อ่าอ่า เป็นมือซ้าย หักไปยกอ้าว อ่าแฟนๆครับขอบคุณทีมงานเสียชัยชอห้าพยัคฆ์พอเลี้ยงมะละกอ เดินทางกลับพุทธ เบาโดยสวัสดิภาพของเป้ง ศรีสะเกษ อ่าทีมงานเทพบุตร มา ดูครับขยับยัดด้วยซ้าย มาตั้งกำแพงครับ ว่านะอุ้ยแข้งขวาครับอ้า แม่ โอ้ยพันกันนะคู่นี้ทันควัน ขยับไปใหม่ครับนี่เข็มฉีดยาเริ่มออกแล้วแข้งขวา มาซ้าย โอ้ ต้องวัดใจวัดจิตกับขวาไปเนตรพยัคฆ์ เพชรอีสานเอ้ยยัดซ้ายต่อยขวาซ้ายขึ้นแข้งขวาไปโอ้ยเอาแฟนๆครับโอ้ย เออขยับต่อยขวาลำตัวเฮ้ยอย่าหนาซ้ายต่อยขวาโอ้ยโอ้ยแฟนๆเอ้ยเจอดักสวนครับเข่าซ้ายหก เรียบร้อย มันเป็นไปได้ครับแฟนๆครับ โอ้ย นี่ครับ หนังคนเก่าก็นำมาฉายอีกรอบนะโอเคครับมาพลาดไปครับอ่ะ โอ้ยทีมงานกรพญาไก่บินครับ อ่า โอเคครับ อ่า